บทความ YouTube ไอหมอกเรลอลีเองอ Fog Line เส้นทางรถไฟท่ามกลางม่านหมอกแห่งอนาคต ท่ามกลางเทือกเขาและสายหมอกอันลึกลับของภาคเหนือของประเทศไทย ไอหมอกเรลอลีเองอ หรือ Fog Line ได้ถือกำเนิดขึ้นในฐานะโครงการรถไฟความเร็วสูงที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยกับธรรมชาติอันสวยงามอย่างลงตัว ด้วยเส้นทางที่ตัดผ่านป่าไม้ภูเขาและชุมชนท้องถิ่น โครงการนี้ไม่เพียงแต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางที่โรแมนติกและมีเสน่ห์ในโลกอนาคต จุดเด่นของไอหมอกเรลอลีเองอ ไอหมอกเรลอลีเองอ ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับผู้โดยสารทั้งในประเทศและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ด้วยขบวนรถไฟความเร็วสูงที่สามารถทำความเร็วได้ถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวขบวนผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง พร้อมด้วยระบบ เอ ไอ ควบคุมการเดินรถอัตโนมัติที่แม่นยำตลอดเส้นทาง ตัวสถานีแต่ละแห่งมีสถาปัตยกรรมที่สะท้อนความงดงามของท้องถิ่น เช่นสถานี ม่านหมอกเหนือ ที่ออกแบบคล้ายหมู่บ้านบนดอยและสถานี ทิวเขาใต้ ที่ประดับด้วยไม้ไผ่และดอกไม้เมืองหนาว สร้างบรรยากาศการเดินทางที่น่าหลงใหลไม่เหมือนใคร เชื่อมโยงธรรมชาติวัฒนธรรมและเศรษฐกิจ เส้นทางของไอหมอกเรลอลีงอเชื่อมต่อเมืองหลักในภาคเหนือ เช่นเชียงราย พะเยา และน่านไปยังศูนย์กลางทางเศรษฐกิจอย่างเชียงใหม่ และยังเชื่อมต่อกับรถไฟสายหลักระดับประเทศ ช่วยลดระยะเวลาการเดินทางจากหลายชั่วโมงเหลือเพียงไม่กี่สิบนาที ส่งผลให้เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชน เกิดโอกาสใหม่ๆด้านการท่องเที่ยววัฒนธรรมและการลงทุนในท้องถิ่น เทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อม ไอหมอกเรลอลีเองอ ยังใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยระบบขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าระบบสะอาด และการออกแบบที่หลีกเลี่ยงการรบกวนระบบนิเวศ เช่นอุโมงค์ลอดเขาเพื่อไม่ตัดผ่านพื้นที่อนุรักษ์ พร้อมระบบกันเสียงและควบคุมฝุ่นละอองในช่วงที่รถไฟวิ่งผ่านเขตชุมชน สรุป ไอหมอกเรลอลีเองอ ไม่ใช่แค่รถไฟแต่คือบทกวีที่เขียนด้วยเหล็กและไฟฟ้าในโลกของอนาคต การเดินทางด้วยรถไฟสายนี้คือประสบการณ์แห่งความฝัน ที่ทำให้เรารู้สึกถึงพลังของเทคโนโลยี ผสานกับความงามของธรรมชาติไทยที่ไม่มีวันเลือนหาย ไตเติ้ล ไอหมอกเรลอลีเองอ รถไฟสายหมอกแห่งอนาคตเชื่อมธรรมชาติกับเทคโนโลยี Description ไอหมอกเรลอลีเองอ Fog Line รถไฟความเร็วสูงสายใหม่ล่าสุดของไทย ที่เชื่อมโยงธรรมชาติวัฒนธรรมและเทคโนโลยีไว้ด้วยกันมาร่วมเปิดประสบการณ์การเดินทางท่ามกลางหมอกที่ไม่มีวันลืม แฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอหมอกเรลอลีเองอ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Fog Line เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟความเร็วสูง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคโนโลยีไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมท่องเที่ยวภาคเหนือ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟแห่งอนาคต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟล้ำยุค เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยไฮสปีดเรล เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดินทางสายหมอก Top สิบ Keyword ไอหมอกเรลลิ่ง Fog Line รถไฟความเร็วสูง รถไฟไทย การเดินทางภาคเหนือ สถานีรถไฟล้ำสมัย เทคโนโลยีระบบราง รถไฟไฟฟ้า การท่องเที่ยวไทย ระบบขนส่งแห่งอนาคต หากต้องการให้สร้างภาพโปรโมท แผนที่เส้นทางหรือเสียงภาคประกอบวิดีโอเพิ่มเติม แจ้งได้เลยครับ